สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อกล้วยแต่เช้าเลยนะคะ
นี่เอาสี่อันนี้เลย
เอาสี่หวีนะคะ
สี่จะได้สี่
ค่ะค่ะส้มโอไหมคะส้มโอไหม
ไม่จ้า นี่ถุงไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
บ้านนะคะ
นี่นะคะ วันนี้นะคะมีลูกค้า
ถูกหวยไหมคะเมื่อวาน
คะ
เป็นคนถูกหวยไหม
ไม่รู้ค่ะ
บ่ค่อยถือกันจ้างวดนี้
แต่นี่ก็ไม่ถูก เออ เมื่อวานนี้ถูกไหม
หนูจำหนูได้เยอะ
จำได้
ไม่มันตัวเดียวเกือบถึงสามตัวนะว่าสี่อัน647มันออก547ก็จะได้โต๊ดอยู่เนาะ
ค่ะ
แต่เสียดายห้นูอ่ะ
โอ ยเสียดายขอบคุณค่ะ
จ้าโอ้ยไม่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงซื้อตั้งสามเจ้าหุ่น
เลื่อนตัวเดียวมันวะ
อะไร แต่ว่าเมื่อวานนี่ฟังหลายไม่ได้ซื้อกล้วย ไปซื้อกล้วยซอยเพิ่นกันนะ
โดนลุงกิมออกไปแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอามาอีกถุงหนึ่งค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแวะมาค่ะวันไหนผ่านก็จะแวะ
แวะมาเด้อ
จ้า
น่าเสียดายเนาะ
พวกหนูอยู่ในสกล
แล้วมีอีกเจ้าหนึ่งนะ479นะ
โอ
ที่จุด้น่ะ เราไปดูตอนที่เที่ยงเที่ยงนี่แหละ
นะคะ
ค่ะ479เสือยังพูดอยู่
โอ้ อันนี้ช่องไหนบ้างเนี่ยโอ้ยมันหลายช่อง
โอ้ย ฝากด้วยนะคะช่องแม่ดากกอกค่ะ
แม่ดากกอกอ๋อ
ค่ะ นี่นะคะมี
จ้า
FC ใจดีนะคะ แวะมาอุดหนุนกล้วยนะคะ
จ้าเดี๋ยวมา
ถ้าผ่านมาก็แวะมาซื้อเด้อค่ะ นี่นะคะ FC ก็แวะ นี่นะคะ พี่สมรก็เตรียมรถนะคะ จะไปกับลุงนะคะ ลุงมานา ลุงมานาจะไปกับลุงไหมวันนี้
ยังไม่ทราบครับผม
ยังไม่ทราบเนาะอ้าว
สมร
พี่สมรไปบ่ เฮ็ดอีหยังคะ ลุงถาเฮ็ดอีหยัง
นาย ไม่รู้ว่าเขาวางแผนอะไรนะ
อ๋อ
เขาวางแผน
กิ
กินตะกบ
นตะกบ
กินของหวาน
อ๋อ
เนี่ยคุณลุง
ของหวาน
ของหวาน
โอ้โห
มาให้ลุงติดงานนี่ออกอยู่เพราะว่า
ได้ยินเสียง
มันไผบ้างก็ติดงานออกไปเห็นนะลุงใบมันลงนี่ไหม
อ๋อ ใบมันลงนี่บ่ป้า
อ๋อ
แม่มันกระเบื้องมันเลยเหลือง
โอ้ยแม่นเนาะมันเหลืองผุด
ไปกวาดอยู่หมู่บ้านมันก่อนนี่ก็ลงอีกเพราะฝนตกมันก็
หล่นเต็มอยู่
ล้นล้นคนเน่าเนาะ
ลง แล้วอยากให้ติดออกหมู่นี้
เออ แล้วเดี๋ยวมื้อนี้สิเข้าไปกวาดให้คันบ่ได้ล็อกประตู
เราอยู่ค่ะว่าเป็นหยังหนูกวาดเองก็ได้แต่ว่าหมู่บ้านหมู่ก่อนหนูกวาดอยู่
จ้า จ้าจ้าจ้า
ฝนตกเมื่อคืนว่าน
ค่ะ มันกระดกเนาะนี่ เดี๋ยวสิเอามาจิตออกให้เด้อป้าแตนเด้อ
แล้วเล็กตัดก็เล็กตัด
บ่
แกะ มันมีอยู่เหล็กตัดนั่นแบบคือผ้า ว่าพื้นมันตามตลาด
ป้าแตนตัดออกเลยบ่
นี่ก็
ตะกบนี่ตัดออกเลยบ่นี่
ไม่ตัดครับ งาม บ่หนาบ่ให้ตัดเลย
ฮะ
หนาบ่ให้ตัดอันนั้นมันจะให้ตัด
เนาะเดี๋ยวมันสิผิดเนาะ
ฮะ จักแล้วมันว่าไหวล้นเจอน่ะ
นี่ดอกนี่มันเลื่อนนี่นะนี่
เออแล้วแต่สิเจ้าเด้อแล้วแต่สิเจ้า
บ่แล้วเพิ่นก็บ่ให้ห่มใหม่นี่มาถือนี่เลยได้
แล้วแต่สิเจ้าอันนั้น
บ่ไม่ถือนี่ก็ดีได้ห่มมันนี่เห็นบ่นี่
สิเจ้าคุยเอากันคุยกันเอง
บ่ให้
ปาดลูกใหญ่เนาะลูกตะกบไหม อ่ะตาถาปาดดกแท้ ลูกใหญ่กระดอแซ่บเนาะ
เนี่ยหวานหอม
แซ่บหวานหอมบ่
มัน
เนียน
ไข่กบไข่เขียด
เอากินเบิ่งดู
เนี่ย
หากินยากเด้เนาะ ผลไม้ธรรมชาติเอาไปดูก่อนน้องแอนจะไปด้วยนี่ น้องแอนก็ไปบ่ บ่น้องแอนน้องแอนก็ไปบ่
อ๋อ หนูเตรียมตัวมาดูแลบ้านลุงค่ะ
อ๋อคิดว่าจะเตรียมตัวไป
จ้ะ จ้ะ อ๋อไม่ละค่ะหนูแต่งตัวดูดีทุกวัน
ช่างตั้มนะช่างตั้มมาดูเรื่องการ
อ๋อ
<laughs>
เสือไปไหม
อย่าง
นี่ค่ะ
อ๋อพี่สมรก็ไป
ช่างตั้มมาดูการ
ค่ะทางตั้มก็กำลังคุย
อ๋อค่ะ
ทำรั้วใหม่นะฮะ
กับลุงนะ น่าจะทำ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
ประตูบ้าน
ทำราวรั้วหรือเปล่านะ
คลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เออ
เป็นคลิปสั้นๆนะคะ
ลดความสูงเนาะ ทำให้มัน
แต่ไม่รู้ลุงคุยอะไรกับช่างตั้มนะคะ
slope ขึ้น นี่รถตู้จะได้ขึ้นลงง่ายเพราะมันสูงไงเนินมันสูง
มันสูงเนาะ
อ๋อเนินมันสูงมันขึ้นลำบาก
เนินมันสูงไปนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี